อย่าลืมกด Subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่เนาะ มีสุขภาพแข็งแรง มีแต่สิ่งที่ดีๆตลอดทั้งปี 2568 เลยนะ วันนี้ค่ะเปิดพุทธศักราชใหม่เนาะ พศ 2568 หรือว่าคศ 2025 วันนี้เรามามูกันหน่อย มีหลากหลายท่านชอบมากๆสำหรับรุ่นนี้ที่น้องปานนำมารีวิวนะคะ เป็นพ่องั่ง พ่องั่งสรันเนียงละออนะคะ เป็นพญางั่งตาแดงนะคะ แล้วก็เลี่ยมในน้ำมันราคะ ถือว่าเป็นตำรับเขมรโบราณเลย ใครจะเสกไม่ได้นะคะ นอกจากหลวงพ่อเมียนวัดเจเนียงวนาราม ที่บุรีรัมย์อีกหนึ่งเกจิคณาจารย์แห่งอีสานใต้ที่โด่งดังเด่นมากๆ เรื่องมหาเสน่ห์และท่านก็เรียนทางเกี่ยวกับพ่องั่งพญางั่งนะคะ หรือว่าไอ้งั่งเนี่ย มาตั้งแต่แบบว่าเป็นเกจิตั้งแต่บวชเลยก็ว่าได้ ตั้งแต่สืบทอดวิชาโอ้โหสายเขมรนะคะ มาในเลี่ยมด้วยเลี่ยมได้สวยงามมากๆ ตามที่น้องปานนำมารีวิวเลย เป็นพ่องั่งตาแดงพญางั่งตาแดงสรันเนียงละออนะคะ สวยมากๆ ด้านหลังเป็นอินคู่ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นลงทองเนาะ มีเลขมีโค้ดชัดเจนน้องปาแกะออกมานะคะ มือดีมากๆ แกะออกมาได้เลข 44 เลขงามมากๆเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นอยากจะมาแนะนำนะคะ สายมหาเสน่ห์ สายเมตตานะคะ ชอบเรื่องรักๆนะคะ หญิงหญิงชาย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 หญิงหญิงได้หมดเลย สามารถบูชาได้หมดพร้อมเลี่ยมแล้วเรียบร้อย งานเลี่ยมดีมากๆ น้องปาแกะออกมานะคะ ดูแล้วงานเลี่ยมดีมากๆเลย มีเลขมีโค้ดชัดเจนนะคะ ถือว่า พญางั่งเนาะขึ้นชื่อมาตั้งแต่โบราณด้านเสน่ห์ใครๆก็อยากมีถือว่าเป็นมนต์เสน่ห์สายเขมรนะคะ ตั้งแต่โบราณเลย แล้วก็นี่น้องปาแกะซองออกมานะคะ แล้วก็ได้เลข 44ละค่ะ แล้วก็มีคาถาให้พร้อมวิธีบูชานะคะ นี่เป็นใบคาถาแล้ววิธีบูชา ด้านหลังก็เสริมด้วยอินคู่อย่างที่น้องปาแจ้งเลย ก็เรื่องผูกจิตผูกใจคิดถึงใครก็ผูกใจให้คิดถึงเรานี่ ดั่งช้างลืมโขงวัวลืมคอกคนลืมกินข้าวนั่งเฝ้าคิดถึงเราเลยด้วยฤทธิ์ของอิ้นคู่และที่สำคัญคือแช่ในน้ำมันว่านราคะด้วยก็ยิ่งจะทำให้เร่งผลให้เร็ววันขึ้นแรงฤทธิ์เสน่หา ก็คาถากำกับเรียบร้อยเลยค่ะจะได้ไม่ต้องถามเพราะว่าหลากหลายท่านจะถามน้องปาอยู่ตลอดอ้อแล้วก็น้องปาจะแนะนำนะคะเรื่องพ่องั่งหรือพญางั่งไม่ควรห้อยนะคะหรือว่าบูชาพร้อมกับพระเนาะถ้าเกิดห้อยพระก็ไปห้อยที่เอวนะคะอย่าห้อยอยู่ในพวงเดียวกันอย่าห้อยพร้อมกันเนาะอย่าห้อยด้วยกันนะน้องปาเหลือเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ให้ค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ